เจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญ ตอนนี้วัดห้วยตะคร้อ ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เกิด อุทกภัยน้ำท่วม แล้วก็ท่วมอย่างนี้ ทุกปีเกือบทุกปี เป็นอะไรที่เรื้อรังเลยทางวัดเลย คิดว่าถ้ามีปัจจัยก็จะมาทำแก้ปัญหาด้วยการสร้าง กำแพง ด้านหลังเพราะน้ำที่มันท่วมเนี่ย นอกจากฝนตกก็ไม่เท่าไหร่ แต่น้ำหลากมาจากด้านหลัง ทำให้น้ำท่วมถ้าเราทำกำแพง เพื่อที่จะกั้นทางน้ำ ให้น้ำเขาไหลออกไปตามคลองไปออกทางนู้นนะวัดเราก็จะ ไม่โดนน้ำท่วม เราคิดว่าจะทำจะค่อยๆทำนะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีผ้าป่ามีกฐินอะไรก็จะค่อยๆทำไปก็ได้ปรึกษากับญาติกับโยมไปแล้ว ก็เลยขอบอกบุญด้วยเพราะว่ากฐินที่โยมปีนี้โยมเขามีเจ้าภาพแหละเขาจะร่วม ใครจะมาร่วมก็ได้นะวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10:30 น.ก็จะทำการทอดกฐิน แต่ว่าปีนี้ได้ตั้งใจครั้งแรกว่าจะ ซ่อมแซมบูรณะกุฏิ นะแล้วก็ที่รับรองพระสงฆ์เวลามีงานพระจะได้ มีที่นั่งที่พัก และต่อไปก็จะเริ่มทำกำแพง ในการกั้นน้ำเป็นโครงการที่คิดไว้อย่างนี้แหละนะขอเจริญพร
ครับสูงเนินบ้านฉันอยู่ที่วัดห้วยตะคร้อตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาอยู่กับพระครูปัญญาสรยานุยุตนะครับ พระอาจารย์สังวานเนาะ
เงย
สังเวย สูงเนินบ้านฉันอยู่กับพระครูปัญญาสรานุยุตนะครับหลวงพ่อสังเวยนะครับ เจ้าวัดวัด ห้วยตะคร้อครับหลวงพ่อครับน้ำท่วมนานนะครับเดี๋ยวเราเดินดูกัน
อ๋อนี่ก็น้ำมาตั้งแต่เมื่อวานเริ่มแต่เมื่อวานเริ่มตก แล้วมันก็ ค่อยๆขึ้นมาเรื่อย จนเมื่อเช้า
มีท่วมตรงไหนไหมครับเดี๋ยวเราเดินดูกัน
มีที่ศาลาแล้วก็มี กุฏินะ สงฆ์
โอ้ลำบากเลยนะครับ
ยากนิดนึง
เราก็ ศาลานี้ใช้ทำธนกิจทาง
ใช่ศาลานี้เป็นศาลาอเนกประสงค์
พุทธศาสนานะครับ ทำวัดสวดมนต์ตรงนี้ไหมครับ
ก็ใช้สวดมนต์บ้างแต่บางทีก็เข้าโบสถ์บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ มันก็จะตรงนี้สะดวกรับใครไปใครมาก็ รับรองแขกอยู่ตรงนี้แหละ
ผมว่ามันจะแช่นะปีนี้ครับ ปีที่แล้วมันท่วมกี่วันประมาณกี่วัน
ปีที่แล้ว2 วัน
2 วันเนาะ
2 วันก็ไหล
แต่นี้2 วันยังนิ่งอยู่ใช่ไหม
ยัง2 วันแล้วเนี่ยยังนิ่งอยู่เลย
ของเรานี่มันเกิดจากเราทำมันมีไอ้บายพาสด้วยไหมหรือว่าไอ้วงแหวน
ใช่ ใช่เพราะคือเดิมทีเลยเขาว่ามันมีทางน้ำมันไหล
อ๋อครับ
มันจะไหลออกพอทีนี้พอเขามาสร้าง ต่างๆนานาเขาเปลี่ยนทางน้ำ
โอ้ มันเป็นวงแหวนเปลี่ยนทางน้ำนะ
ใช่เปลี่ยนทางน้ำแล้วก็ใส่ท่อ เราต้องการใส่ท่อ
อ๋อครับ
ก็ได้แจ้งทางอบตเลยเข้าไปดูแล้ว
ครับให้เขาไปดูแล้วเนาะ
เข้าไปดูแล้วเขาก็พยายามจะคิดแก้ไขกันอยู่
กำลังหาทางแก้ไข
นั่นเลยก็เราก็
โอ้ อันนี้ก็หัวเข่าเลยนะครับเดินแอดมินเดินลุยน้ำเลยแล้วกัน
เข้าแล้วลึก
ลึกเหมือนกันนะครับ ศาลาวัด ห้วยตะคร้อนะครับ ก็มีญาติโยม มาทำบุญครับ อันนี้พายเรือมาทำบุญใช่ไหม พายเรือมาทำบุญกันใช่ไหม <laughs> มาเยี่ยมผู้ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมครับ <laughs> สูงเนินบ้านฉันครับเรามาดูบรรยากาศอยู่กับพระ ท่านพระครูครับพามาชมเลยต้องเดินระวังนิดนึง มาดูน้ำครับ ปีนี้มันจะอยู่สงสัยจะอยู่หลายวันเนาะ
นี่ระวังลอง
อยู่คนบ้านนี้ไหมครับคนบ้านนี้ไหม แต่ก่อนมันท่วมอย่างนี้ไหม ท่วมทุกปีใช่ไหม อันนี้น้ำมันไม่เยอะทำไมมันท่วมล่ะ อ๋อน้ำมันระบายไม่ทัน เหมือนท่อเราเล็กลงกว่าเก่าไหม อาจารย์ครับนี่เรา ดึงปลั๊กไฟปลั๊กฟืนออกอย่าง
ใช่ปลั๊กส่วนใหญ่เราจะทำปลั๊กไว้เผื่อไว้อยู่แล้วปลั๊กต่ำจะไม่มี
อ๋อปลั๊กต่ำจะไม่มี
เพราะว่าอันนี้เพิ่งมาสร้างเมื่อ หลังจากที่ท่วมหนักใจเรามาอยู่ปี 56 นี่ก็น่าจะมาสร้างปี57หรือ58อ่ะนั่นเราก็เลยป้องกันไว้
อ๋อครับ อ๋อครับ ป้องกันไว้เนาะ
ใช่ป้องกัน
ก็ ตอนนี้ก็น้ำท่วม
เนี่ย
ดู มาดูหลวงพ่อมาทำบุญกัน ข้างในบ้านท่วมเยอะไหม
บ้านโยมก็ท่วมแค่ตรงนี้ตรงที่ผ่านมานะ
อ๋อครับ อันนี้มันเป็นมันต่ำกว่าทุกที่ใช่ไหมครับ
ใช่มันต่ำอันนั้นกุฏิอันนี้กุฏิศาลาหนึ่งศาลาพระท่านอันนั้นก็น้ำท่วมเข้าแล้วนะ
อ๋อครับผม อ๋อกุฏิ เดี๋ยวเราไปดูกุฏิกัน อันนี้ช่างมาทำไมครับเนี่ยติด
อันนี้เขากำลังเช็คกล้องวงจรปิด
อ๋อ เพราะว่าติดถนนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพระอาจารย์พาไปดูกุฏินะครับ อนาคตอาจารย์ต้องดีดไหมเนี่ยคิดว่า
มัน มีโครงการว่าจะทำกำแพง เพราะว่า
ก็ออกกำแพงกันน้ำเหมือนทั้งภาคกลางเนาะ
กำแพงกันน้ำใช่
กันรอบเลย
นั่นแหละก็
จะดีครับจะดีครับ
คือเคยเสนอไปทางอบตแล้วแต่ปรากฏว่าเขาว่าไม่ได้
มันเป็นพระวัดนะเนาะ
ใช่
เราต้องขอสำนักพุทธนะครับ
แต่ยังว่าอยู่เนี่ยว่าเราจะ
เดี๋ยวต้องคุยกับพระผู้ใหญ่ขอสำนักพุทธ ไม่งั้นเราจะลำบากเนาะ
ไม่งั้นน้ำท่วมมันลำบากนี่นะนี่เข้าไปถึงในเลย
อ๋อครับ อ๋อครับ เข้าไปถึงข้างในกุฏิพระเลยนะครับ
นั่นแหละ
ครับสำเนียงบ้านฉันนะครับอยู่ที่วัดห้วยตะคร้อนะครับ ท่านพระครูก็พามาดู วัดนะครับ อยู่ที่วัดห้วยตะคร้อตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้น้ำท่วมสูงเลยนะครับ ก็มีประชาชนมาทำบุญนะครับ บุญใหญ่นะครับ นี่ก็เรียกว่าพายเรือมาทำบุญใช่ไหม <laughs> ครับผม
ก็ จริงๆแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเราก็มีโครงการอยู่ว่า คือถ้าถมมันจะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าถ้าทำกำแพงอ่ะ เนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดว่า ทำสำเร็จมันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งในการที่น้ำที่จะได้ไหลออกไปทางนู้นไม่เข้ามาวัด แต่ถ้าเกิดว่ามีการได้รับงบประมาณหรือการช่วยเหลือเราก็ได้ดำเนินการได้ เนี่ยเราคิดว่าอย่างนั้นแหละนะ
ครับ พระอาจารย์ก็อยากได้กำแพงกันน้ำนะครับ
ใช่
อยากให้สำนักพุทธหรือว่าส่วนราชการที่ มีงบประมาณจัดสรรมาวัดห้วยตะคร้อนะครับ
ใช่ส่วนไหนก็ได้ที่ช่วยเราเพราะว่าเรามีเจตนา ต้องการ แก้ปัญหาน้ำท่วมเพื่อง่าย
ครับ ครับ อันนี้ค่อนข้างลึกนะครับ วันนี้แอดมินมาลุยน้ำโดยเฉพาะนะครับอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับ แต่ว่าเหมือนอยู่ในคลอง <laughs> พระอาจารย์มาลุยนะครับ ท่านพระครูนะครับ ก็อยากให้หน่วยงานสำนักพุทธหรือว่า ถ้าเป็นองค์การส่วนท้องถิ่นนะครับ มันก็จะซ้ำซ้อนกับสำนักพุทธก็ต้องพึ่งพาสำนักพุทธนะครับ เรื่องการทำกำแพงกันน้ำนะครับ เพราะไม่งั้นจะซ้ำซากเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันต่ำ
มันไม่หายเพราะว่า
เหมือนแอ่งกระทะเลยนะครับ
ยังไงมันก็ต้องไหลมานี่น้ำ ที่ถ้าเรากันไว้ มันก็จะไหลออกไปทางนู้นเพราะมันมีทางน้ำมันลงไปทางนู้นอยู่
รอครับ
โอ้ลึกนะตัวนี้นะนี่
ครับครับต้องได้ระวังระวังครับ ลึกมากครับ ลำบากนะครับหลวงพ่อจะไปกุฏินะครับลำบากมาก เป็นไงครับสุขภาพอาจารย์ตอนนี้
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อาจารย์กับสุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เพื่อพุทธศาสนาก็ทำงาน สาธารณะ ตลอดนะครับ นี่ลุยกันแทบเอวเลย <laughs> วัดห้วยตะคร้อนะครับ น้ำท่วม ก็ยังดีมีญาติโยมอุปถากอุปถัมภ์อยู่เนาะ
นี่เวลานั่ง ก็พอมี
ครับ
โยมก็มาช่วย เท่าส่วนหนึ่งอะนะ ได้ นี่ปก้ติมันไม่เคยเข้าถึงข้างใน
โอ สูงมากปีนี้รู้สึกว่าสูงมากเลย
เนี่ย
โอ้ครับ
ลอยหมดเลย
กุฏิพระอาจารย์นะครับ
เนี่ยลอยหมดเลย
โอ้ต้องระวังไฟระวังฟืนด้วย
แต่ว่าปลั๊กเราไม่มีอยู่ต่ำ
อ๋อครับ
ปลั๊กที่จะใช้
นี่กุฏิธรรมครู